โครงการพลังเพื่อนที่ปรึกษา โครงการพลังเพื่อนที่ปรึกษา ที่มาหลักการและเหตุผล เด็กและเยาวชน เป็นพลังสำคัญของการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะในช่วงวัยที่ต้องการค้นหาความเป็นตัวเอง มีความอยากรู้ อยากลอง และต้องการความเป็นอิสระ เนื่องจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปตามการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของครอบครัว ความวิตกกังวล ความเครียด การปรับตัวที่ไม่เหมาะสมหรืออื่น ๆ ที่มีผลกระทบต่อสภาพจิตใจ และสภาพร่างกายของเด็กและเยาวชน ดังนั้น ภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้น จะเป็นการพัฒนาในสุขภาพจิตใจ และเล็งเห็นถึงอนาคตของเด็กและเยาวชน ทางด้านในการรู้จักวางแผน เพื่อไปหากลุ่มเป้าหมาย ช่วยให้เด็กมีระบบความคิด และกล้าแสดงออก และในส่วนของบุคลากรจะได้มีความภาคภูมิใจที่ร่วมมือร่วมแรงในการดูแลและปกป้องเยาวชน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีแนวทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองได้ สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ แสดงความสามารถในตนเอง ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับคำปรึกษาที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญ สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการตัดสินใจ และทักษะการจัดการปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น